ใช้คนมาช่อง Make MYDIEW เธอจะออกการ reaction วันนี้ไปที่แบบว่า
กระทันหันแบบว่าไม่ได้ตั้งใจตั้งตัวมากคือเรื่องของเรื่องคือเวลาทำงานใช่ปะเราชอบเปิดหน้าจอคอมมาเธอเป็นสองหน้าจอหน้าจอหนึ่งคือจะเป็นหน้าจอทำงานอีกหน้าจอหนึ่งจะเป็นหน้าจอ YouTube
แล้วเราก็ชอบฟังเพลงด้วยทำงานไปด้วย แต่เราเราฟังเพลงอ่ะ เราจะไม่ฟังที่เป็นเวอร์ชันที่เป็น audio อ่ะ แต่เราชอบฟังเวอร์ชันที่fancam ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวงผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ย ชอบดูแบบเวอร์ชัน fancam แบบมีคนเต้นๆอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
เวลาพักสายตาก็จะหันไปมองดูเขาเต้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ happy อ่ะรู้สึกว่ามีความสุขในการทำงานมาก
ซึ่ง feeling ในการทำงานวันนี้เราก็เปิดเป็น feeling แบบว่าเพลง girl group ที่เราชอบหรือวงที่ชอบ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงของลูกสาวไดอาอูจูเทาไว้หรือว่าเอพิงอะไรอย่างเงี้ยเพลงก็ run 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 มาเรื่อยๆใช่ไหม
จนอยู่ในช่วงเราแบบพักสายตาจากการทำงานพอดีแล้วกดคลิก YouTube เป็นหน้าจอใหญ่คอมเมนต์ด้านข้างของ YouTube ที่แบบแนะนำเราอะเธอ แล้วก็เจอเป็นแบบ teaser วงหนึ่งที่ทำเป็นผู้หญิงทำท่าปกเนี่ย ก็เลยกดดู
ปรากฏไปดู teaser ปุ๊บก็คือแบบเฮ้ยจังหวะเพลงมาดูน่าสนใจคือเป็นวงหนึ่งที่เราเคยได้ยินชื่อแต่ยังไม่เคยได้ตามแบบว่าฟังเพลงต่างๆหรืออาจจะเคยฟังมาแล้วแต่ไม่รู้เป็นวงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
วันนี้เราจะ reaction วงนี้เลยเธอ CherryBullet
เห็น teaser ปุ๊บต้องมาโดด reaction ดูเลยเธอ
ก็คือเห็นปุ๊บแล้วสนใจอยากฟังอยากชมอยากดูอ่ะ แล้วปรากฏเขาไปดูในหน้า channel ใช่ปะเหมือนเพลงนี้เพิ่งจะปล่อยไปสองสามวันได้มั้งเธอ เพราะฉะนั้นเรามาดูเพลงของ CherryBullet ซึ่งเป็นเพลงแรกที่เราเคยฟังของ CherryBullet เลยเธอ มาดูดีกว่าค่ะ แล้วก็วงนี้เป็นวงหนึ่งที่เรายังไม่รู้จัก member คนไหนในวงเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่เรียกชื่อน้องๆยังไม่ถูกก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เปิดมาก็สดใสแล้วอ่ะ คือพอดู teaser จะบอกว่าไม่ต้องคาดหวังเลยฉันคิดว่าเพลงนี้เพราะแน่นอน โอ้ยน่ารัก โอ้ยโอ้ย ชอบซีนที่แบบประตูแบบเป็นช็อตๆมาเงี้ยแล้วก็แบบเป็นห้องแต่ละห้องทุกคนก็มาเต้นอ่ะ น่ารัก สดใสสดใสเพลงมีความสดใส เนี่ยท่อนเมื่อกี้ที่ชื่ออย่างเงี้ยคือตาม MV ไอ้ตาม teaser เลยอ่ะคือดี น่ารัก เนี่ยเนี่ย teaser อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้ยน่ารัก โอ้ยเธอจังหวะผิวปากคือดีมาก สดใสต้อนรับแบบปีใหม่จริงๆเธอ โอ้ยน่ารัก ฟังรอบแรกก็คือทำเพลงตามได้แล้วว่า โอ้ยโอ้ยชอบชอบผิวปากดี แล้วชุดก็มีความเป็นแบบออกแนวแบบปาร์ตี้พาสเทลอะน่ารักน่ารักน่ารัก สดใส อ่ะเพลงนี้ฟังแล้วแบบโลกเป็นสีชมพูอ่ะเธอ ฮาเกะ ตาตาตา น่ารักอ่ะ อ๋อน้องเขาเมื่อกี้ตรงภาพปกไงเมื่อกี้
น่ารัก เธอบอกแล้วไงว่าเพลงนี้ฉันต้องไม่ผิดหวังแค่ฟัง teaser รู้สึกว่าชอบอ่ะโอ๊ยเธอน่ารักมาก
เพิ่งฟังครั้งแรกก็คือแบบชอบเพลงสไตล์เกิร์ลกรุ๊ปแบบนี้มากคือมีความน่ารักอ่ะแล้วคือท่อนดนตรีมันมีความหลอนหูแบบซ้ำ hook ซ้ำ hook ซ้ำ hook hook song ที่แบบว่าแค่ฟังรอบแรกอ่ะสามารถร้อง hook สอง hook สาม hook สี่ต่อได้เลยเธอ
ดีดีดีเลยทำนองนี้น่ารักมากอ่ะนี่ฉันเพิ่งฟังครั้งแรกเลยนะ
ถ้าใครเป็นแฟนคลับวงนี้อยากจะแนะนำเพลงอื่นๆของน้องๆก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยบอกว่า
เพลงนี้น่ารักมากแต่ฉันฟังแล้วก็แบบโอ๊ยมันดีมากอะเธอมีความสุขในการทำงานมาก
มาฟังครั้งแรกกับ CherryBullet ก็คือแบบ กระสุนน้องลูกเชอรี่ก็คือบุกเข้ามาฉันชอบเลยจ้าเพราะฉะนั้นฝากน้องๆด้วยเธอขนาดเราฟังรอบแรกก็ชอบขนาดนี้ทุกคนฟังรอบแรกก็น่าชอบเหมือนเราด้วยเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ตามช่องเราแล้วก็คลิปหน้าใจชาติวงไหนอย่างนี้ตามเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
다가와 오늘 밤이 특별하게 Love, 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 love so sweet.